สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ตายายกับหลานเกี่ยวข้าวเด้อจ้ะนี่ หลานสาว ยายกำลังเฮ็ดปีเพิ่นกัน เต้นท่าลิงน้อยให้เบิ่งพร้อม นี่ก็คือคุณตาเด้อจ้าเพิ่นกำลังขับรถเกี่ยวข้าวเนาะนี่จ้าเพื่อนๆภาพอาจจะบ่นิ่งนะจ้าต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย แล้วเพิ่นถ่ายไปนำเพิ่นก็ย่างไปนำเลยจ้ะหลานสาว นี่ก็คือข้าวเหนียวเด้อจ้าเพื่อนๆ ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยเด้อจ้า ลำต้นมันก็สิบ่สูงหลาย ก็เลยบ่ค่อยล้มปานใดจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ ความสูงเพิ่นบ่หลายเนาะ จ้าเพื่อนๆ ก็กำลังเหลืองเต็มที่แล้ว ข้างบนนั่นก็จะเป็นป่ามันนะจ้าเพื่อนๆนี่แนมเห็นเนาะป่ามันกำลังงาม ข้างบนตาเราก็สิใส่มันไว้จ้าเพื่อนๆ คนก็บ่ค่อยมีรับจ้างเกี่ยวคือสมัยก่อนแล้วเด้อจ้าเพราะว่าเรา แรงงานคนก็บ่ค่อยอยู่บ้านเนาะเพิ่นมาอยู่กรุงเทพเบิด ก็สิแดดจักหน่อยเด้อจ้ามื้อนี้ จะตากล้องมันก็ส่ายกล้องให้เพื่อนๆเบิ่งว่าข้าว งามบ่หรือบ่งามเด้อจ้าเพื่อนๆนี่ ฝั่งทางต้นไม้หลายๆก็จะเป็นห้วยเด้อจ้าเพื่อนๆ ต้นไม้ก็สิยังมีหลายอยู่ จ้ะเพื่อนๆต้นไม้ ข้างๆยายเพิ่นก็สิเกี่ยวเอาเพราะว่ารถเพิ่นจะเข้าไปบ่ฮอดเด้อจ้ะ ไร่นี้ก็สิบ่ทันได้เกี่ยวเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า ตาเพิ่นจะเกี่ยวไร่นั้นก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นไร่ใหญ่เบิดเลยสิบ่มีไร่น้อยๆคือสมัยเราเป็นเด็กน้อยเด้อจ้ะเพื่อนๆไร่ใหญ่ก็สิประมาณสองไร่สามไร่เด้อจ้ะแต่ละ แต่ละไร่นาเนาะ จ้ะ รถคุณตาก็จะไปบ่ไวเด้อจ้ะเพื่อน เพื่อนๆชมบรรยากาศ เขาไปนำกันนะจ้า บรรยากาศเกี่ยวข้าวด้วย ใส่รถไปนำกันเนาะ จ้าป่าก็สิเป็นห้วยข้างล่างก็จะเป็นห้วยเด้อจ้านี่ บริเวณโดยรอบ ท้องฟ้าก็สิ แดดจักหน่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่า บ่ค่อยมีร่มปานใดเด้อจ้ะนี่ ตาเพิ่นก็ขับเองเลยเพราะว่าเพิ่นบ่ มีผู้ช่วยเด้อจ้ะนี่เนาะ เราก็ขับเองเราเลย ญิ๋งญิ๋งก็บ่เคยไปเบิ่งหรอกจ้ะนี่ก็ หลานส่งมาให้เด้อจ้ะเพื่อนๆรูป บ่เคยไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวจักเทื่อจ้ะแต่เพิ่นมีรถเนาะ ก็อยากได้บรรยากาศมาให้เพื่อนๆเบิ่ง ขอบคุณเพื่อนๆด้วยจ้าที่เขามารับชมคลิปให้ด้วยจ้า แล้วแม่คุณแม่มันก็จะเก็บงวงข้าวไปนำแล้วก็เกี่ยวข้างๆที่รถเลาเข้าบ่ได้เด้อจ้าเพื่อนๆแล้วก็คอยคุมคุณตา หลานน้อยหมวกแดงก็ตามก้นไป